ฮัลโหลสวัสดีครับโต
ครับสวัสดี
สบายสไตล์แมวนะครับโตครับ
ครับครับครับผม
ต้องยินดีด้วยนะครับที่โคราชพี่โตนำไปสู่ดิวิชั่นได้นะครับเป็นประวัติของชาวโคราชนะครับพี่โตครับครับก่อนอื่นเลยก็อยากให้พี่โต พูดถึง
ครับ
เกมที่ผ่านมาครับเป็นยังไงครับพี่โต กับ
ก็
น้อยกรุงเทพ
หลังจากที่เราได้กันนัดที่8นะฮะแล้วก็สู่นัดที่9เมื่อวานนี้ที่สนามเทพศิริน
ครับ ครับ
ก็ต้องขอชื่นชมกับโค้ชและก็สตาฟโค้ชรวมนักกีฬาทุกคน
ครับ
ที่เขามีความมุ่งมั่นนะครับอย่างมาก จนกระทั่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้ถึง2-0แล้วก็เข้าสู่ดิวิชั่น1ทีมแรก
ครับ อ่าครับ
และโดยเฉพาะยิ่งที่ต้องขอขอบคุณคือทางกองเชียร์แฟนคลับสวาทแคทนะครับพี่น้องชาวโคราชครับข่าวว่าที่อยู่หน้าศาลากลางด้วยนะครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าแม้กระทั่งภาพถ่ายที่ไม่มี
ครับ
คนก็นั่งฟังเสียงจาก นะฮะ
ใช่ครับ
โดยภาพจากสนาม เทพหัสดินไปและโดยเฉพาะยิ่งก็ดูคู่ระหว่างลำพูนกับระยองหรือเปล่าครับทราบนะฮะ
ผม คุณ ใช่ครับลำพูนกับระยองครับ
กับลำพูนกับระยองกันเดียวกันหูก็ฟังทีมของโคราชเรากันนอกไป
ครับ ครับ
ก็ต้องโทษเมื่อวานนี้ซึ่งผมนะฮะที่เป็นการทีมเรื่องเกี่ยวภาพ
อ๋อ
เผอิญว่าเรารู้เพียง2 ชั่วโมงนะฮะว่าทางส่วนของสยามกีฬาทีวีเนี่ยที่เขาถ่ายทอดสดมีการประสานงานเรื่องถ่ายทอดไม่ได้มีการประสานงานกับเขานะทางเราก็ไปติดต่อไปทาง
ครับ
TOT เขาก็บอกคนขับไม่มีจริงๆนะครับ
อืมอ๋อให้
ทาง
ไม่มีคนขับ
ไม่มีคนขับ OV นะครับ
อ๋อครับ
ผมเองก็พยายามประสานพวกเราที่อยู่ทางที่ให้รีบไปที่มาบุญครองที่ติดกับสนามดินแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กของคุณต้นนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เป็นทีมของสตาฟเนี่ยให้วิ่งไปซื้ออุปกรณ์ก็ไม่มี
ครับ อืม
มาบุญครองพอไม่มีมาบุญครองก็ไปซื้อที่อะไรอ่ะก็พอมาต่อก็ต่อไม่ได้
อ๋อครับครับแต่ก็
นะครับ เลย ต้องขอโทษอย่างมากครับ
ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการบรรยายสดกันนะครับก็ได้อรรถรสไปอีกรูปแบบครับพี่โตครับ
ใช่ ก็เลยผมก็เลยเอาโทรศัพท์ผมก็ต่อกับม่อนบอกคุณม่อนช่วยผมหน่อยเพราะว่าตอนเราเหมือนกับทางคนโคราชเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเราเขาไม่ได้รู้อะไรเลย
ครับ ครับครับอืม
เขามีเหตุสุดวิสัยจริงครับก็เลยม่อนก็ช่วยเมื่อก็บอกว่าเขาพลาดเป็นครั้งอ่ะ
ครับครับ อ๋อ <laughs> อ๋อ
ก็เห็น ก็พยายามมองไปหาถ้าผมนั่งอยู่ในเบนซ์ก็มองไปเห็นเขาออกอรรถรสเลยเนี่ยทั้ง โดดทั้งอะไร
อ๋อครับแล้ว
ครับ
ครับกับแมตช์ที่จะ ตอบร้อยบ้านเหรอครับพี่โตเรามีความพร้อมของนักกีฬาขนาดไหนครับพี่ครับ
ก็ถือว่าวันนี้นะฮะสิ่งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จก็เป็นหนึ่งเดียวความมีสมาธิการเล่นเป็นทีมและความกระหายที่อยากชนะของนักกีฬาและพร้อมทั้งสตาฟโค้ชที่เราทำงานมากๆในเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยเหมือนเดิมครับเราก็มีการเก็บใจขออุบไว้ก่อนตรงไหนเพราะไม่อยากให้ใครรู้
ครับ ครับผม ครับ อ๋อ
จะสังเกตดูว่าในสยามกีฬาจะไม่มีภาพฝึกของพวกเราเพราะเราอยากให้นักกีฬาเขาได้ฝึกซ้อมแล้วก็เทคนิคต่างๆแต่ละทีม
อ๋อ ครับครับ
เพื่อจะแก้ไขแต่ละทีมที่เราเคยเจอมา
อ๋อ
โดยเฉพาะที่ร้อยเอ็ดเราก็รู้แล้วแหละเพราะเราเจอคณะแรกก็จะได้เอาเทปเข้ามาดูแล้วมีการวางแผนแก้ไขทีม
ครับครับ
ยกให้โค้ชเข้าไปแล้วเอาเข้าไปเก็บตัวไว้
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของการทำงานนอกจากนั้นนะฮะเมื่อคืนนี้ผมก็อยากจะกราบเรียน
ครับ
แฟนคลับสวาทแคททุนนะฮะว่าเราใจดีคือท่านสุวัจน์อดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านก็โทรมาประสานงาน
ครับผม ครับผม
ว่าเราได้สร้าง สำคัญที่สุดก็ของขวัญให้กับคนโคราชแล้วก็คือขึ้นสู่ดิวิชั่น1
ครับ
เพราะฉะนั้นในวันที่ 17 ท่านก็บอกว่าจะมา แล้วก็ได้มีการภารกิจอื่นทั้งหมดท่านจะมาที่โคราชครับ
อืม ครับโอ้ขนลุกครับพี่
จะมาตั้งแต่ตอน 4 โมงเย็นฮะเพื่อจะมาให้กำลังใจกันนัดสุดท้าย
อืมครับ
แล้วก็ท่านสั่งให้ผมพร้อมด้วยครับทีมงานของที่โคราช
อืม ครับ
ที่ประชุมวันในการที่เตรียมการฉลองใหญ่ครับ
อืม
ซึ่งในวันที่ 17 เนี่ยท่านที่เข้ามาดูฟุตบอลนะฮะนอกจากท่านจะมีความที่สุดแล้วว่าโคราชเราไม่เป็นรองไทย
ครับ ครับผม
หลังจากที่โดนตัด 9 แต้ม
ครับ
ทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกแต่เราเข้าสู่ดิวิชั่น 1เป็นทีมแรกเนี่ยมันเป็นความที่ยิ่งใหญ่
อืม โอ้โหสะใจนะพี่นะ
งั้นผมส่งมอบฮะมันสะใจมากผมก็จะส่งมอบสุขให้กับท่าน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
บอกเลยให้ก็ได้นะฮะว่าจะเห็นบรรยากาศต่างๆแต่แมตช์แรกที่แข่งขันนะครับจนกระทั่งแมตช์สุดท้ายที่จะทำเป็น
ครับผม
VTR กลั่นกรองจากความรู้สึกผู้เก่าทุกคนนะฮะ
ครับผมครับ
ให้กับทุกคนได้ความรู้สึก ซึมซับความรู้สึกต่างๆที่เราทั้งเสียใจดีใจนะครับและแต่ละอย่างที่เราเหนื่อยกันมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่
ครับ
พร้อมทั้งเราอยากที่จะให้คนโคราชได้มีความสุข
ครับผม
คล้ายๆกับการฉลองในของทีม นักเตะดังๆอย่างบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฮะ
อืมเอาอย่างนั้นเลยไหมพี่แบบเต็มที่
รอมาที่โคราชเลยโดยเฉพาะยิ่งพลุจะมาจุดฉลองชัยเนี่ย
อืม อ๋อ
จะเป็นที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นแชมป์มือหนึ่งของประเทศไทย
อืม
ผมการันตีได้เพราะว่าติดต่อเข้ามาโดยตลอด
อ๋อ
นะฮะถ้าท่านเคยไปดูการเปิดการแข่งขันกีฬาเกมกีฬาโอลิมปิก
ครับ
จะจำลองสิ่งเหล่านั้นให้คนโคราชได้มีความสุขที่สุดครับ
อืมครับแล้วเรื่อง เวลาขันแล้วครับพี่เป็นตอนนี้ยังสงสัยกันมากสำหรับใน
ชัดเจนเลยครับว่าผมเองในฐานะผู้จัดการทีมก็ได้ประสานกับประ
ครับ
ธานจัดแข่งขันดิวิชั่น 2วิมลนะฮะ
ครับพี่
ยืนยันกับเรามาแล้วว่าวันนี้ท่านได้ confirm ทุกทีมพร้อมที่จะให้การแข่งขันนั้นเกิดขึ้นในเวลา 18.00 น.
อ๋อ18นะครับ
เพราะว่า 18.00 น.
จ้า
ก็ 6 โมงเย็นครับ
ครับผม
เพราะว่าเพื่อที่จะรอรับแฟนคลับมันทำงานกว่าจะเลิกงานมาอะไรต่างๆมาเนี่ยเขาจะได้เข้าชมทันนะครับเพราะว่าแต่ละแมตช์สำคัญหมดนะฮะทั้งหมดเนี่ยที่แข่ง
อืม ครับ ครับใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นอื่นเขาก็เห็นด้วยครับว่า6 เย็นเหมาะสมเมื่อเหมาะสมแล้วก็เลยพอเลื่อนการแข่งขันจากเวลาเดิม
ครับ
6.00 น. เป็น 18.00 น.ครับ
อืมได้ข่าวว่าแมตช์นี้พี่โตบอกว่าเราจะไม่เสมอแล้วก็จะไม่แพ้ใช่ไหมพี่เราชนะเดียวใช่ไหม
คือวันนี้ผมไม่ได้คุยนะฮะถ้าผมเห็นว่าคนโคราชมีความสุขอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับครับ ครับ
และขณะเดียวกันสตาฟโค้ชนักกีฬาความมุ่งมั่นขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ผมมั่นใจนะครับว่าไม่เสมอแล้วครับต้องชนะ
ต้องชนะนะครับพี่เป็นของปีใหม่
เราจะไปสนามศุภชลาศัยในวันที่ 25 อย่างแน่นอน
โอ้ได้ยินอย่างนี้แล้วพี่พูดไปขนผมเป็น <laughs> อยากให้ถึงวันที่17เร็วๆนะครับ ก็
โคราชมาให้เต็มสนามครับเพราะวันนั้นผู้ใหญ่ในก็จะมากันหมดครับ
ครับ อืมได้ข่าวเป็นมาหมดเลยใช่ไหมครับพี่ตั้งแต่ผู้ใหญ่ในจังหวัดเราแล้วก็ทางนอกด้วยใช่ไหมครับพี่โต
ครับสมาคมผมก็เชิญนะฮะวันนี้ก็ติดต่อไปท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีอดีตปลัดกระทรวงท่านสมบัติคุรุพันธ์ซึ่งเป็นการ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ที่มนการชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วรวีนี่ท่านเองติดอยู่ประเทศญี่ปุ่นก็ขอโทษแต่ว่าจะส่งแทนท่านมา
อ๋อก็คือ
จังหวัด
มี
ว่า
ไม่มีข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมฮะเราคือกีฬาของจังหวัดนครราชสีมาโดยแท้จริงใช่ไหมครับ
นะฮะ อย่างสสผมก็จะเชิญทั้งหมด10 ท่านเลยครับ
อ๋อโอ้โห
เราไม่ได้เลือกปฏิบัติหรือว่ากีฬานะฮะ
ครับ
จะไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่เราสนับสนุนและช่วยกันได้
อ๋อชัดเจนครับพี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองเจนอันนี้คือแฟนคลับคนเราเห็นแล้วครับว่าเป็นนั้นจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็มีคำถามฝากมาทางบ้านนะครับพี่โต
ใช่ ครับ ครับ
พอจะแย้มหน่อยไหมครับฤดูกาลดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยฮะที่เราจะกำลังจะขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งเป็นปีแรกของพวกเราชาวโคราชนะครับแย้มหน่อยได้ไหมฮะแบบตัวผู้เล่นเรื่องเสริมทัพมากน้อยไหนหรือว่าความมั่นใจกับฤดูกาลหน้าที่จะก้าวไปพรีเมียร์ลีกครับพี่ ครับ
ก็ขอให้พี่น้องชาวโคราชได้สบายนะครับว่าวันนี้และท่านสุวัฒน์อดีตประธานที่ปรึกษาของทีมนครราชสีมาเอรีนะฮะ
ครับผม
ก็พูดมาคำหนึ่งว่า ขอให้อยู่แค่ดิวิชั่นหนึ่งเพียงปีเดียวนะครับ
ครับพี่
ฉะนั้นหมายความว่าในส่วนที่เราจะทำทีมให้ดีที่สุดนะครับผมก็ได้ปรึกษาโค้ชเวชโค้ชเทเวศนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในส่วนผู้ที่คิดว่าเราควรจะเสริมแบบไหนอะไรไร แต่รับประกันครับว่าในงานนี้นะครับในการที่จะเตรียมครั้งนี้เนี่ยจะต้องให้ดีครับ
อืม อ๋อโอเคได้ยินอย่างนี้ชาวใต้ก็คงจะชื่นใจกันแล้วก็ติดตามเชียร์ในฤดูกาลหน้าอย่างเต็มที่นะครับสนามเยือนเรายังจะเป็นที่สนาม80พรรษาทุกนัดใช่ไหมครับปี
ต้องครับต้องครับ
โอเคผมคาดว่าจะเต็ม25,000ทุกนั่งเหมือนที่หลายๆจังหวัดที่ทำไปแล้วนะพี่
ขอวันที่17เท่านั้นเองครับให้คนรับไปเยอะๆนะครับ
อ๋อ อ๋อครับเป็นกำลังใจกัน
และจะได้ของลงของแจกฮะผมกำลังประสานกับทาง
อ๋อ
FBT นะฮะ
ครับผม
เป็นสปอนเซอร์ในเรื่องของชุดกีฬาเราว่ามีบ้างเป็นอุปกรณ์พร้อมนะฮะวันนั้นก็จะด้วยแล้วก็จะนำฟุตบอลนำอุปกรณ์กีฬาต่างๆมอบให้กับที่เขาจับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
งั้นสุดท้ายนะครับขอให้พี่โตนะครับในฐานะสสของคนแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมสวัสดิ์นะครับให้เชิญชวนน้องมากันวันที่17นะครับสุดท้ายนี้ครับพี่
ก็จะฝากเรียนที่เราโคราชนะครับท่านที่ไม่เคยมาเนี่ยผมอยากให้มานะครับว่าสุขมันมีจริงครับกับการกีฬา
ครับ
และโดยจะเป็นยิ่งมาเชียร์ทีมของบ้านเรานะครับ
ครับ
ถ้าวันนั้นคนที่จุด 20,000 กว่าคนได้สนามนะครับนั่นหมายว่าคนโคราชเนี่ยพร้อมแล้วนะครับที่จะไปไทยลีก
อืม
ผมว่านะครับผมอยากขอกำลังใจจากท่านครับมามีความสุขกันครับ
ครับครับ
วันนั้นได้ครับ
ครับครับสุดท้ายก็ขอบคุณพี่โตนะครับแล้วก็ขอบคุณความสุขที่มอบให้ชาวโคราชและชาวสวัสดิ์ทุกท่านนะครับขอให้โตมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับพี่โต
ครับ ขอบคุณครับ เช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่โต